สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่างเลือก ซึ่งไม่ว่าจะสร้างจะซ่อม จะต่อ จะเติม จะต้องใช้วัสดุอะไร เกรดไหน ของแท้ ของเทียม ของเลียนแบบ ถ้าอยากเห็นของจริง อยากให้ทดลองแล้วก็ ให้รายการช่างเลือกช่วยคุณผู้ชมนะคะ และวันนี้รายการของเรายังอยู่กันที่ร้าน Smart Home Product ร้านวัสดุก่อสร้างและตกแต่งชั้นนำย่านราชพฤกษ์ส่วนวันนี้ช่างเลือกจะเลือกอะไรอย่างไร เรามาตามดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพบกับรายการช่างเลือกนะคะ กับดิฉันรัฐนันท์สิริวลีสนิธิค่ะ
ครับและผมจุลเทพลิมปิชัยพงศ์ครับคิดไม่ออกบอกช่างวัสดุดีไม่ดีมีช่างเลือกให้ครับ
ค่ะวันนี้เราจะมาคลายข้อสงสัยเกี่ยวกับสีทาบ้านกันนะคะ
ครับ
โดยคุณจุลเทพไปติดตามกันค่ะ
วันนี้ต้องไปทาบ้านทั้งหลังเลยนะเนี่ย เอาสีอะไรดีวะ อันนี้ก็ดีนะเนี่ย อันนี้ก็ดี ไม่ อันนี้อ้าว อืม โอเค ของก็เยอะเลยต้องไปไหนวะเนี่ย สี โอ้ย
อะไรอ่ะ เยอะจัง
สี ทาไม้ สีทาบ้าน
อ๋อ
สีทาห้องครัว อันนี้ สีทาหน้า
หน้าอะไรอะ
หน้าบ้าน
<laughs> ไม่ใช่หน้าเราใช่ไหม
หน้าบ้านจ้า
<laughs> โอเคจ้ะ แล้วเอามาทำไมเยอะแยะหลายขนาดเนี่ย
ก็มันมีสีทาภายใน สีทาภายนอก
อ่า อ่า
สีทาบนหน้า
บ้านโอเค
บ้าน แต่ มันใช้ยังไงอ่ะ
แล้วมันไม่มีให้อ่านเหรอ
มันเลือกยังไงอ่านแล้วมันก็ งงๆอ่ะ
เราเอามาตั้งสี่กระป๋องแล้วนะ เราก็หยิบตามยี่ห้อมาเราก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
แล้วมันจะเลือกยังไงใครจะเลือกให้เราอ่ะ
แม่ขนมาเยอะสักขนาดนี้จะทากันยังไงทาที่ไหนโอ้งานนี้เห็นทีจะต้องให้ช่างเลือกให้ซะแล้วเอาเป็นว่าพักกันสักครู่ช่วงหน้าเรามาดูกันว่าเรื่องของสีนั้นมันมีกี่แบบกี่ประเภทเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรครู่เดียวค่ะ